เสื้อเสื้อ จับจากเสื้อ ไอ้ป้อน ไอ้นี่ลงนรก
นรก วายุน้ำหน่อยนะ วายุน้ำหน่อยนะล้างมือ
ขอคนที่สองเด้อ
วายุน้ำหน่อยนะล้างมือ
โอ้ง่ายขึ้นก็แนมเห็น
แล้วตอนนี้มันได้รหัส เอาเก็บที่ มันก็เก็บ
ขอคุณสอง
นี่
เอาบาย
ตอนแรกเราก็ไม่ได้ตั้งใจโหลดมานะเห็นมันน่าเล่นก็
เอาบาย นะ
ก็เลยโหลดมา
เอาบาย แบบ แบบสนุกสุดเฮ้ย
เอาไม่ตลกเลย
ต้องต้องเอาเป็นแต่แบบ เยอะๆ คนเบรก
ดูไอตัวนั่น อันนี้คือตายแน่นอน มันจะไม่ตกจากรถนะ
มันตกจากรถ
เราเคยเล่นเราเล่นแล้วมันไม่ตก
โอ้
ไม่แล้วเล่นแล้วมันอยู่ในรถ
หางขาวเหินหาว หางขาวเหินหาว
ฮะ
ใช่หางขาวเหินหาว หางขาวเหินหาว หางขาวเหินหาว
ก็
เออ
ส่วนด้านล่าง เหลือบ ขาวขาวใส
เห็นไหมตก
ทำไมเราเคยเล่นแล้วมันไม่ตก
ห้าสิบเหรียญ
เรายังเคยเล่นแบบนี้ยังตก
ครับ
บาทบาท ไอ้แป้งไม่เคยเล่น
ไม่เราเคยเล่น
จะเล่นกับพวกเรา
เราไม่ต้องดึง เฮ้ยเรื่องก็ ตีลังกาแต่ว่าสี
เออใครใครเล่นน้ำบ้างว่าเราตีลังกากี่รอบ
สองสามรอบ ไม่สามก็สี่รอบ แล้วเขาก็ขับเราคือสุดตาย ตอนเราเล่นเราก็ค่อยๆขับไปเลย
แล้วก็ขับเหมือนเวลาก็เหมือน
เราได้เวลาอยู่ ยังเขียวอยู่เลยเนี่ยได้เวลาอยู่ ได้ยี่สิบบาทอยู่
วันนี้ เตียนรันเป็นส้มแปลกๆเลยวันนี้เตียนรัน ฝากให้นั่นฝากให้นี่ไล่บางละพัน
ไอ้แป้งมันไม่ตายหรอกมันขับ ช้า
ใช่ ได้ยี่ได้ได้ยี่สิบบาท
นะครับ
เอ้าทำไมได้ยี่สิบไม่รู้ตอนแรกมันได้ยี่สิบสามบาท
เล่นเล่นบ่อย
ขาออก ไม่เราชอบยี่สิบหกบาท ขาออก ไม่ไม่วายุเราจะแนะนำเกมนี้เลยสนุกมาก
สนุกมาก
ในเกมนี้แหละ แต่ว่าอีกแมปหนึ่งสนุกมาก
เพราะว่าอย่างนั้นแล้ว
เกม
แมปยึกยัก
ไม่ใช่อีกแบบนึงสนุกแบบสนุกแบบสนุกมากจนเราติด
เอ้าทำไมเตียงกลางเราตาย
วายุ วายุเองเอามือ
ในการบรรยายเพราะว่ามันจะจะได้อรรถรสในการฟังการเบิ่งนะครับ
อ๋อ ไม่สิบบาท
สิบเอ็ด
สองร้อย ห้าสิบพัน สี่ร้อย
บิดแบบบิด แบบบิดเลยบิดบิดรถครับบิดรถ
ตายยังไง
โดดค้างคาวหืนหาม
เราจะเหินไปประเทศไหน รู้เราดูของเราไหม ยุคอ เราจะตีลังกาแล้วก็เราบินข้ามประเทศเลย จากประเทศสีเขียวลายแตงโม เป็นลายพระจันทร์เลย
อ้าวหืนหาม นี่นี่นี่ เอาสี
โอ้ย เอามันได้เท่าไหร่แปด ข้าวหางมาแล้ว บินข้ามประเทศ
ไปประเทศไหนก่อน ออสเตรเลีย
อุ้ย
ฮิปโป
ทำไมเรายกล้อทำไมเราไม่ยกล้อ
แค่ก็ไปเรียนทั้งทางเหมือน
อะไรวะทำไมเรายกล้อ ดูได้นะไม่ยกล้อเลย
มีแต่สเก็ต
อุ้ยเก็บเงิน
ทำไมไม่
โชคดีมาก
ทั้งทางเหมือนนะ
โชคก็ดูดีมาก โดดเป็นสปริงดิ้งดิ้งเลย
ครับต้องสนใจนะครับต้องสนใจเออครับตอนนี้ในเจ็ดสิบนะครับ เปิดเลยนะครับเปิดเลยท่าน เอ่อ กับแบบที่ทางนะครับ ลงช่อง ครับ กับยังทำเวลานะ ตามลงมา ตึ้ง กับพี่น้องครับ สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบชัยเมฆา
เปิดโทรศัพท์ไปเลยนะ
เอาแค่นี้แล้วแม่เขาทายก่อนนี่บั้งไฟขึ้นแล้ว ชัยเมฆา สามสิบห้าแปดสิบ นี่นี่อีกแล้ว เออ อ๋อ ป๊าด เหยียด
คนหลายนี่เล่นบ่ได้เลยนี่แม่ เดี๋ยวนี้มันมันเล่นได้ไหม
หางดี
เลยวันนี้มันหมุนเขามีเพื่อนเลยนี่ข่อยนี่ มาเจ้าเขาเขาบ่หันเบิ่งบ่ได้
ไปอยู่สูงหนึ่งทางหรือว่า มันคือแนมเห็นวะ
สี่ร้อยกว่าอีก
มันเป็นไรบ่ไป
เบาครับ หางเบาครับ
เบาแห้ง
<laughs>
นี้เจอแฝงตัวอยู่ในเมฆ แล้วเดี๋ยวก็คานคอปเตอร์คอปเตอร์ออกมา ใจเมฆา สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบผ่านไป ชัยเมฆา
ฟังเราเพลงของเราไปเลยนะ เพลงของเราไปเรื่อยๆฟังคะแนนไปเรื่อยๆข้างบน เบาๆ แต่ว่า ที่แล้ว ตอนนี้คนบอยมาทางขวาเลย หัวด้านซ้ายหันด้านขวา คอยโยกคอยหมุนตีนแก้ เป็นบาขาวได้มา สองร้อยเจ็ดสิบจากขับลงมาอีก ร้อยสามสิบหมดแล้วบายบาย ผลใสมากมาก จับตัวไว้เจ้าที่แล้วเนี่ยไอ้รอดตั้งตัวนึงไปที่ร้อยไปเลยรอด โยโยที่ นะครับ โยกเบาๆตามันหลายคนมันก็ว่าไปอีกเนาะ เออ พอตอนนี้มันเป็นสามร้อยสี่ เขาขาว ชัยเมธา เขาหลัก น่าติดตาม สามสิบพัน
สามร้อยสามสิบผ่านไป
ท้องฟ้าขาวจำจำประมาณนั้น เออ นี่เราไม่เขาเนี่ยกันเสียได้ว่า เขาหลังเขาหน้าก็เลยเสียมาหน่อยก็ต้อง เดินมาทำให้เห็น คนในเรื่องนะหลังนี่ คือมาบ่อยว่าเพราะเขาเนี่ยผู้ละร้อยโอ้ยเดินไม่กลับแล้วมันจะกินแน่แฟนเรา หาง่ายว่ะ เจ็บท้องมันไม่เจ็บ ลอยเลยมันเสียง่ายแต่ว่า หัวด้านขวาหันด้านซ้ายครับอยู่เบาๆ สามร้อยเก้าสิบพันเลย สี่ร้อยยี่สิบ ถ้ามันหลายกว่านั้นนะก็ว่าไปอีก สิบคะแนนผ่านไป
สี่ร้อยสิบผ่านไป
วางมาดู แล้ว
สี่ร้อยยี่สิบผ่านไป
ขยับไปเรื่อยๆ สามสิบแล้ว
สามสิบแล้ว
ตัวได้ฝาขาวคุณมาเป็นฝาเงิน
บัง
สามแล้ว ตู้ สี่ สี่ศูนย์
สี่ร้อยสี่สิบชัยเมฆา